สังคมเสื่อมโทรมนะคะ หลังจากที่คนเป็นพ่อจับลูกชายของตนเองอายุเพียง สิบเอ็ด ขวบ แก้ผ้าถ่ายภาพโป๊เพื่อขายลงกลุ่มลับค่ะ เจ้าหน้าที่ปคม.บุกจับกลุ่มนายเออายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ ที่บ้านพักในตำบลนาชุมเห็ด อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง หลังสืบทราบว่ามีพฤติกรรมโพสต์เชิญชวนให้บุคคลทั่วไปเข้าร่วมกลุ่มลับ เพื่อแลกกับเงินค่าสมัครสมาชิก เจ้าหน้าที่ก็แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มลับดังกล่าว พบนายเอถ่ายคลิปถ่ายภาพวิดีโอของลูกชาย อายุเพียง สิบเอ็ด ขวบมาลงขายในกลุ่ม จึงรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับข้อหาครอบครองสื่อลามกเด็ก ผลการตรวจค้นภายในบ้านของนายเอยังพบของกลางรวม หก รายการ เจ้าตัวรับสารภาพว่ากระทำผิดจริง โดยโพสต์เชิญชวนผู้ที่มีรสนิยมชอบเด็กผู้ชาย เข้าไปดูภาพและคลิปในกลุ่มลับ เรียกเก็บค่าสมัครสมาชิกรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท แต่เพิ่งทำได้ไม่นานก็มาถูกจับกุมซะก่อนค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ